หอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ จากการรวมตัวของนักธุรกิจภายในจังหวัดภายใต้พระราชบัญญัติหอการค้าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า เพื่อให้เป็นสถาบันทางการค้าที่ส่งเสริมการดำเนินธุรกิจของสมาชิกผู้ประกอบการภายในจังหวัดรวมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนการค้าในระดับจังหวัดระดับประเทศและระหว่างประเทศตลอดจนเพื่อให้เป็นสถาบันที่เป็นตัวแทนปกป้องรักษาผลประโยชน์โดยรวมของจังหวัด ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ได้ทำหน้าที่และดำรงบทบาทส่งเสริมการดำเนินธุรกิจของสมาชิกตลอดจนสนับสนุนและส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของจังหวัดมาอย่างต่อเนื่องทั้งในด้านการมีบทบาทในนโยบายสาธารณะและการจัดกิจกรรมทางเศรษฐกิจโดยมีคณะกรรมการบริหารสานต่อเจตนารมณ์ของผู้ร่วมก่อตั้งมาถึง ยี่สิบเอ็ด สมัยจวบจนปัจจุบันนับเป็นเวลาถึง สี่สิบสอง ปีทำให้หอการค้าจังหวัดเชียงใหม่มีพัฒนาการและความเจริญก้าวหน้าขึ้นมาโดยลำดับดังนี้ สมัยที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งมีดอกเตอร์ณรงค์ศักดาธรเป็นประธานหอการค้าท่านแรกได้บริหารงานภายใต้แผนพัฒนาบุคลากรเพื่อพัฒนาความรู้ทางด้านวิชาการให้นักธุรกิจในท้องถิ่น สมัยที่สองและสาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นายแพทย์สุมินทร์ พฤกษิกานนท์เป็นประธานได้ดำเนินงานตามแผนพัฒนาการค้าเพื่อแสดงให้เห็นถึงพลังการผลิตและการตลาดของผู้ประกอบการในส่วนภูมิภาค สมัยที่สี่และห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ ดอกเตอร์ประวิตร อัครชิโนเรศ เป็นประธาน ได้ดำเนินงานภายใต้แผนพัฒนาด้านการส่งออกเพื่อเปิดช่องทางสินค้าไปสู่ตลาดต่างประเทศ สมัยที่หก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ไปถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ดอกเตอร์นิต วังวิวัฒน์เป็นประธาน ได้ดำเนินงานตามแผนส่งเสริมการท่องเที่ยวและสินค้าหัตถอุตสาหกรรม สมัยที่เจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นายวิบูลย์โตวิวัฒน์เป็นประธาน ดำเนินนโยบายรองรับและส่งเสริมความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ สมัยที่แปดและเก้า พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ดอกเตอร์แจ่มจิต เล่าหวัฒน์เป็นประธาน ได้ดำเนินนโยบายส่งเสริมความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ควบคู่กับการพัฒนาอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สมัยที่ สิบ และ สิบเอ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นายดนัยเลียวสวัสดิพงศ์เป็นประธาน ได้ดำเนินนโยบาย พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ที่รับผิดชอบต่อเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม เพื่อรองรับกระแสโลกาภิวัตน์ สมัยที่ สิบสอง และ สิบสาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นายราชันวีรพันธ์ เป็นประธาน ได้ดำเนินนโยบาย ส่งเสริมจริยธรรมทางการค้า มุ่งพัฒนาการตลาด สร้างโอกาสทางธุรกิจ เพิ่มพันธมิตรทุกภูมิภาค และนโยบาย ร่วมสร้างเชียงใหม่ให้น่าอยู่ เร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจให้ยั่งยืน สมัยที่ สิบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นายจุมพลชุติมา เป็นประธาน ได้ดำเนินนโยบาย สร้างความเข้มแข็งให้หอการค้า พัฒนาขีดความสามารถของสมาชิก ขยายเครือข่ายพันธมิตร ร่วมพัฒนาเศรษฐกิจ และสานแนวคิดเชียงใหม่ เป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาค สมัยที่ สิบห้า และ สิบหก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นายณรงค์ ตนานุวัฒน์ เป็นประธาน ได้ดำเนินนโยบาย ส่งเสริมการค้า พัฒนาเศรษฐกิจ มุ่งเน้นสมาชิก ร่วมมือพันธมิตร ประสานแนวคิด เชียงใหม่ นครแห่งชีวิต และความมั่งคั่ง และนโยบาย หอการค้า สถาบันของภาคธุรกิจที่เข้มแข็ง เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจให้ก้าวหน้าอย่างมั่นคง โดยร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับสมาชิก ภาครัฐ และองค์กรพันธมิตร สมัยที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นายณรงค์คองประเสริฐ เป็นประธาน ได้ดำเนินนโยบาย มุ่งมั่น สู่ความเป็นองค์กรภาคเอกชนที่เข้มแข็ง ร่วมแรง ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ร่วมมือสมาชิก และองค์กรพันธมิตร เพื่อเชียงใหม่ นครแห่งชีวิต และความมั่งคั่ง และนโยบาย มุ่งสู่การเป็นองค์กรภาคเอกชน ที่เข้มแข็ง ร่วมแรงประสานทุกภาคี เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจเชียงใหม่ อย่างยั่งยืน สมัยที่ สิบเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายเฉลิมชาตินครังกูล เป็นประธาน ได้ดำเนินนโยบาย ภายในปี สองพันสิบห้า หอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ จะเป็นศูนย์กลางภาคเอกชน สร้างขีดความสามารถของสมาชิก สู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน สมัยที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด พุทธศักราช สองพั ห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นางวิภาวัลย์ วรพุทธิพงศ์เป็นประธาน ได้ดำเนินนโยบายภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หอการค้าจังหวัดเชียงใหม่เป็นศูนย์กลางของภาคเอกชนสู่ เอ อี ซี และนโยบายองค์กรเข้มแข็งสมาชิกยั่งยืนฟื้นเศรษฐกิจเชียงใหม่สู่ยุคดิจิทัล จะเห็นได้ว่า สี่สิบสอง ปีแห่งการก่อตั้งและดำเนินงานมาจวบจนปัจจุบัน หอการค้าจังหวัดเชียงใหม่มีการพัฒนาและมีความก้าวหน้ามาโดยลำดับปัจจุบันเป็นการดำเนินงานหอการค้าของคณะกรรมการสมัยที่ ยี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยนายวโรดม ปิตกานนท์เป็นประธานกรรมการได้ร่วมกับคณะกรรมการได้กำหนดวิสัยทัศน์ร่วมกันซึ่งกำหนดวิสัยทัศน์ไว้ว่าหอการค้าเข้มแข็งด้วยนวัตกรรมดิจิทัลเชื่อมโยงสมาชิกและองค์กรพันธมิตรมุ่งตลาดการค้าต่างประเทศ ทั้งนี้เพื่อให้หอการค้ามีส่วนร่วมกับทุกฝ่ายในการสร้างกระบวนการเตรียมความพร้อมและการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคธุรกิจให้เข้มแข็งขึ้นพร้อมๆกับสนับสนุนส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจของจังหวัดให้ก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องโดยมุ่งเน้นการดำเนินงานภายใต้แนวคิดที่สำคัญ สาม ประการคือ สร้างความเข้มแข็งให้องค์กรหอการค้าด้วยนวัตกรรมดิจิทัล สร้างประโยชน์แก่สมาชิกที่จะเปิดโอกาสทางตลาดการค้าต่างประเทศและเชื่อมโยงความร่วมมือกับองค์กรพันธมิตรทั้งภาครัฐภาคเอกชนสื่อมวลชนและภาคประชาชนโดยมีนโยบายแนวทางและแผนการดำเนินงานในระยะ สอง ปีดังนี้ นโยบายที่หนึ่งมุ่งมั่นส่งเสริมองค์กรหอการค้าให้เข้มแข็งโดยการพัฒนาศักยภาพขององค์กรในภาพรวมในระดับคณะกรรมการและสำนักงานเลขาธิการหอการค้าโดยใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมดิจิทัลมาประยุกต์ใช้เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการบริหารจัดการสู่เป้าหมาย กลยุทธ์แนวทางและแผนการดำเนินงาน หนึ่ง นำเทคโนโลยีนวัตกรรมดิจิทัลมาใช้ในกระบวนการบริหารจัดการภายใน Smart Office สอง มุ่งเน้นการสร้างความแข็งแกร่งทางการเงินให้แก่หอการค้าโดยบริหารงบประมาณและการเงินที่โปร่งใสพร้อมกับการสร้าง branding กิจกรรมที่จะสร้างรายได้ให้หอการค้าเป็นประจำทุกปี สาม การยึดหลักการบริหารจัดการองค์กรที่มุ่งเน้นผลงาน Output ที่ชัดเจนมีมาตรฐาน สี่ เพิ่มกระบวนการทำงานด้านการมีส่วนร่วมของทีม รวมถึงการสร้างให้องค์กรหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่เป็น Happy Workplace ห้า การสร้างระบบการตรวจสอบ ติดตามการบริหารงานจากภายนอก Outside In นโยบายที่สอง สานประโยชน์สู่มวลหมู่สมาชิกให้มีความชัดเจน ใกล้ชิด ตอบสนองความต้องการของสมาชิกเป็นหลัก กลยุทธ์แนวทาง และแผนการดำเนินงาน หนึ่ง ส่งเสริมสนับสนุนสมาชิกในการพัฒนาขีดความสามารถ โดยการสร้างการมีส่วนร่วมอย่างใกล้ชิด ผ่านการสื่อสารในทุกรูปแบบ สอง สนับสนุนให้สมาชิกรวมตัวเป็นเครือข่ายความร่วมมือ คลัสเตอร์ ในแต่ละวิสาหกิจของภาคธุรกิจในจังหวัด สาม เพิ่มจำนวนสมาชิกหอการค้าให้มีความหลากหลายประเภทธุรกิจ และครอบคลุมทุกพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ สี่ สร้างศูนย์ข้อมูลเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจ เพื่อเป็นการสร้างสมองค์ความรู้ และแบ่งปันสู่ทุกภาคส่วนของธุรกิจอย่างเป็นระบบ Knowledge Sharing ห้า การส่งเสริมให้ความรู้ให้เกิดช่องทางการตลาดและการเงินใหม่ FinTech ให้กับสมาชิก ภายใต้แนวโน้มใหม่ทางเทคโนโลยีด้านการเงิน ผ่านระบบออนไลน์ ดิจิทัล อีคอมเมิร์ซ หรือบล็อกเชน เป็นต้น นโยบายที่สาม ส่งเสริมและฟื้นการพัฒนาด้านเศรษฐกิจเชียงใหม่ เชื่อมโยงตลาดการค้า การลงทุน และการบริการระหว่างประเทศ International Trade กลยุทธ์ แนวทาง และแผนการดำเนินงาน หนึ่ง การฟื้นความสัมพันธ์กับเมืองคู่มิตรที่สำคัญของหอการค้า และจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเป็นการฟื้นฟู และเชื่อมโยงสร้างกิจกรรมทางเศรษฐกิจสำคัญที่เป็นรูปธรรมให้ก้าวสู่การค้าสากล สอง ผลักดันโครงการที่เป็นยุทธศาสตร์เศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนจังหวัดเชียงใหม่ในอนาคตที่สำคัญ ได้แก่ ยุทธศาสตร์การเป็นนครแห่งการดูแลสุขภาพ Wellness City และ Long Stay Retirement Tourism ได้แก่ โครงการเวชนคร Medicopolis เป็นต้น โครงการ Smart City โครงการเชียงใหม่แฟร์เทรด โครงการไม้ซิตี้ การผลักดันพื้นที่เชียงใหม่ เป็นมรดกในโซนที่เหมาะสม World Heritage City การเป็นเมืองการศึกษา University Town Education Hub การพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะในจังหวัดเชียงใหม่ เชื่อมโยงทุกภูมิภาคของประเทศ และระหว่างประเทศ การร่วมมือกับหอการค้าจังหวัดเชียงราย และแม่ฮ่องสอน ที่จะผลักดันระบบโครงสร้างพื้นฐาน เชื่อมโยงเศรษฐกิจ สี่ ติดตามและผลักดัน เร่งรัดโครงการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานของภาครัฐ ในเชิงยุทธศาสตร์และความมั่งคั่งในพื้นที่ภาคเหนืออย่างต่อเนื่อง ตามแผนพัฒนาของภาครัฐ ทั้งระบบโลจิสติกส์ ภาคการท่องเที่ยว และภาคการค้า ห้า การส่งเสริมผู้ประกอบการใหม่ทางด้านดิจิทัล Tech Startup เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ และสรรสร้างระบบนิเวศทางการค้า Ecosystem ของจังหวัดเชียงใหม่ หก การทำบทบาทเป็นองค์กรชี้นำการพัฒนาเศรษฐกิจเชียงใหม่ในระยะยาว ผ่านการใช้เครื่องมือทางด้านเศรษฐกิจอนาคต โดยริเริ่มแผนพัฒนาเศรษฐกิจเชียงใหม่ระยะ ยี่สิบ ปี เชียงใหม่ Economic Future Plan สองพันสี่สิบ นโยบายที่ สี่ สนับสนุนร่วมมือองค์กรพันธมิตร ได้แก่ ภาครัฐ ภาคสถาบัน การศึกษา ภาคเอกชน ประชาสังคม และสื่อมวลชนอย่างต่อเนื่อง แนวทางและแผนการดำเนินงาน หนึ่ง การเป็นที่ปรึกษาทางด้านเศรษฐกิจ เพื่อให้คำปรึกษาและสนับสนุนการทำงานร่วมกัน ในการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่อย่างยั่งยืน สอง ประสานความร่วมมือให้นำองค์ความรู้ในทุกมิติ มาเผยแพร่และประยุกต์กับการพัฒนาสมาชิกและภาคธุรกิจให้มีขีดความสามารถในการแข่งขัน สาม บทบาทต่อพันธมิตรภาคเอกชน ประชาสังคมจะให้ความร่วมมือสนับสนุนกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ และสอดคล้องกับพันธกิจร่วมกัน ทั้งในด้านวัฒนธรรม สังคม และสิ่งแวดล้อม สี่ บทบาทต่อประเด็นปัญหาทางสังคม และสิ่งแวดล้อม ที่ส่งผลกระทบต่อภาคเศรษฐกิจและสังคม ได้แก่ การติดตามแก้ไขปัญหาหมอกควันในเชียงใหม่ ที่เป็นวิกฤตของเมือง ผ่านกลไกความร่วมมือทุกภาคส่วน ห้า การมีส่วนร่วมสนับสนุนผลักดัน กฎบัตรเชียงใหม่ เชียงใหม่ชาร์เตอร์ ที่จะยกระดับจังหวัดเชียงใหม่ เป็นการท่องเที่ยวนิเวศโลก หก การมีส่วนร่วมในแนวคิดลดความเหลื่อมล้ำ เสริมสร้างธรรมาภิบาล และความรับผิดชอบในการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน เจ็ด สร้างความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับสื่อมวลชน Corporate Image โดยพัฒนาแนวทางการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกับสื่อมวลชน เพื่อให้ได้รับข้อมูลที่เชื่อถือได้อย่างต่อเนื่อง ขอแนะนำคณะกรรมการสมัยที่ ยี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ได้กำหนดนโยบายร่วมกันดังนี้ หนึ่ง นายวโรดมปิตกานนท์ ประธานกรรมการ สอง นายสมชายทองคำคูณ รองประธานกรรมการ สาม นายจุลนิตวังวิวัฒน์ รองประธานกรรมการ สี่ ดอกเตอร์กอบกิจ อิสระชีววัฒน์ รองประธานกรรมการ ห้า นายเจนกิจสวัสดิโอ รองประธานกรรมการ หก นายณัฐนาถ สิทธุนาวา รองประธานกรรมการ เจ็ด นายสมฤทธิ์ไหคำ รองประธานกรรมการ แปด นายพันลบแซ่จิว รองประธานกรรมการ เก้า นายรัชกรปิยสัจบูรณ์ รองประธานกรรมการ สิบ นายสมชายเอื้อวงชัย กรรมการเลขาธิการ สิบเอ็ด นางสาวกัญชกาสุวนิช กรรมการรองเลขาธิการ สิบสอง นายสมโพธิลิ้มเล่งเลิศ กรรมการรองเลขาธิการ สิบสาม นางสาวชวนัท สินทุเขียว กรรมการรองเลขาธิการ สิบสี่ นายอาคม สุวรรณกันธา กรรมการรองเลขาธิการ สิบห้า นายบรรจบสุนทรสวัสดิ์ กรรมการรองเลขาธิการ สิบหก นางสาวโสภาดวงฤทธิ์ กรรมการเหรัญญิก สิบเจ็ด นายวรพัฒน์ชุติมา กรรมการผู้ช่วยเหรัญญิก สิบแปด นายสันติเล่าพานิชกุล กรรมการนายทะเบียน สิบเก้า นายไกรสิทธิ์สิงห์ยบุตร กรรมการผู้ช่วยนายทะเบียน ยี่สิบ นางสาวรสกร ตั้งไพบูลย์ทรัพย์ กรรมการปฏิคม ยี่สิบเอ็ด นางเกสุพี พิทุพันธ์ กรรมการผู้ช่วยปฏิคม ยี่สิบสอง นายจารุวัฒน์เตชวุฒิ กรรมการประธานฝ่ายสมาชิกสัมพันธ์ ยี่สิบสาม นายนพ อนุรุตเนศสิริ กรรมการประธานฝ่ายธุรกิจก่อสร้างและสินค้าตกแต่ง ยี่สิบสี่ ทันตแพทย์ศิระฮั่นตระกูล กรรมการประธานธุรกิจสุขภาพ ยี่สิบห้า นายสรนันท์เศรษฐี กรรมการประธานฝ่ายอสังหาริมทรัพย์ ยี่สิบหก นายบวรเวชตันรานนท์ กรรมการประธานฝ่ายการค้าการลงทุน ยี่สิบเจ็ด นางสาวสุธิดาแซ่เตี๋ยว กรรมการประธานฝ่ายประชาสัมพันธ์ สังกัดฝ่ายทะเบียน ยี่สิบแปด นายวริศ อนุชิราชีวะ กรรมการรองประธานฝ่ายธุรกิจสุขภาพ ยี่สิบเก้า นางสายพินสุขันธา กรรมการประธานฝ่ายการศึกษา สามสิบ นายวิทยาครองทรัพย์ กรรมการประธานฝ่ายสิ่งแวดล้อม สามสิบเอ็ด นายธนัน อานนทวีลาภ กรรมการรองประธานฝ่ายก่อสร้างและอสังหาริมทรัพย์ หอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับการสนับสนุนและความร่วมมือด้วยดีจากทุกฝ่าย เพื่อร่วมกันพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมโดยส่วนรวมต่อไป